ยังไงก็กราบสวัสดีสวัสดีค่ะไม่ใส่นะปั้นสลัดทุกคนนะจ๊ะ มา วันนี้ก็อยู่กับจารย์พีตีมือแตกนะจ๊ะมาในเกม Lucky Clover Lady หรือแม่สาวต้นไม้เรานั้นเองอ่ะ มา แม่สาวต้นไม้มาวันนี้มาที่ทุนสามร้อยบาทสามร้อยบาทนะจ๊ะ มา เจ็ดห้าโซโล่ก่อนเลย สามสิบหมุนไป มาจะเล่นเกมนี้ก็สักพักใหญ่ๆเหมือนเดิมอ่ะ มีจานเล่นไปเรื่อยนะโอ้โหเป็นหวัด เป็นหวัดแน่นอน เอฟเอฟบอลง โอ้ แต่ตัวขาดทุนนะเนี่ย เอ๊ะ ถ้าสัญลักษณ์ใกล้เคียงชัดเจนนะ โอ้คูณแปด มาเท่าทุน อะไรอยู่สี่สิบบาท จัดไปหน่อยเดี๋ยว อืม เด็บมา เออ มากแล้ว โอ้ มันเหมือนจะเริ่มจะขาดทุนเนี่ย โอ้ลงมาอีกเออ ลงมาอีก โอ้ โอ้โอ้สิบเจ็ด ร้อยสี่สิบ มากำไร กำไรมาแล้วครับเพื่อน ไป โอเคสวย โสภา โอ้ย คือว่าจังซี่จังซันคือว่า มันบ่แม่น คูณสิบห้า ห้าร้อยสิบสอง โสภาเท ช่วง Lucky Clover Lady มาเบ็ดเสร็จเลยเนาะ สามสิบหมุน ลุยรถ แตกโซงอแซมแง้มแซมแง้ม นักแล้ว เกิดเป็นคนอีสานมีแต่งานอีสาน อืม จารย์จริงๆไม่ใช่คนอีสานนะแต่ว่าจารย์ทางบ้านจารย์เป็นคนอีสานหมดเลยนะที่บ้านจารย์แต่จารย์โตกรุงเทพไง ก็เลยแบบพอฟังได้นะแต่พูดไม่ค่อยได้ขอโทษนะ แต่ภาษาบ้านเกิดใครๆก็รักอะเนาะ อาจารย์แบบอยู่กรุงเทพอาจารย์ก็ชอบภาษาอีสานนะ เป็นกันเองอะ มันดูจริงใจอะ เออ ไหนใครอยู่ภาคอีสานเนี่ยขอเสียงหน่อยนะ คอมเมนต์มาหน่อยอยู่ภาคอีสานอยู่จังหวัดไหนกันบ้าง อ่ะ โอ้ สี่ร้อยห้าร้อยถึงสามร้อย แต่บ้า โอ้โห กลับมาเท่าทุน กลับมาเท่าทุนเหมือนเดิม ว่าละ พอแล้วไม่ต้องถูกเราคืน ก็ได้ดอก ไปสามสิบหมุนไป แปดสามยี่สิบสี่สองร้อยสี่สิบบาท หมุนมานานแล้วเดี๋ยวนี้ อ่านี่บาทนี่ เจ๊สวย สวย เต็มหน้า โอ้โอ้ดอกนี้สิบสามครับผมร้อยยี่คูณสิบสาม โอ้โหหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเงินรางวัล super mega มาฟื้นเลยครับผม comeback จากความตาย บ่มีอิหยังมาพังทลาย ความฮักเขาสองลงได้ แค่ดินสลาย ยังมั่นคงคือจั่งตอนเริ่ม ฮักแรกต้องแหกกฎฟ้า เคยดูเปล่า เคยดูเปล่า เออ คนรุ่นรุ่นหลังนี่น่าจะไม่ค่อยได้ดูนะ อ่านว่านะ ดีเกมมัน ไม่ตกถึงท้องจานเลย โอ้โห เอา เออมันเริ่มปล่อยแล้วนะไปแปดบาทตรงนี้มันเริ่มปล่อยนะ เริ่มปล่อยแล้วท่านใดชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องจารย์พีตีมือแตกกันด้วยนะจ๊ะ แต่ยังไม่มีกลุ่มก็อยู่ในคอมเมนต์นะ กดเข้ามาได้เลยปักหมุดคอมเมนต์นะฝากกดไลค์เพจด้วยนะจ๊ะอ้าวอ้าว ตั้งใดบ่นี่ ตั้งใด เด้อตั้งใดก็บ่หลุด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  ไป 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 มา เออ ปึ๊บอย่างนี้สิ ขอหนักหนัก ขอหนักหนัก โอ้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ แต่อย่างนี้ก็ไม่เอา โอ้ แตกไม่เอาทรงเลย แตกไม่เอาทรงเลย โอ้โห แตกอย่างนี้อย่าแตกนะจ๊ะ เสียเวลา เสียเวลาคนทำมาหากินกันหมดเลย โอ้โหคูณยี่สิบห้า น้อยไปไหน ถ้าส่วนใครอยากให้จารีวิวเกมไหนค่าย พี จี ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะจ๊ะ อยากให้เล่นเกมไหนทุนเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาโลด โอ้โห เรียบร้อย เรียบร้อย มาสุดท้ายมา เอ้ย ผมไม่มีดวงนะ เอา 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 ดอกนี้มาพันหกโอ้โห เรียบร้อยดีครับผม จากของแท้จากบอจานผีตีมือแตก มาครับ มา มื้ออื่นก็พบกันใหม่เด้อ นักล่าทั้งหลาย ก็พอส่ำนี้แหละ มา มื้ออื่นสิพ้อเกมไหนก็มาเบิ่งกันเด้อ เบิ่งกันเด้อครับ มื้อนี้จารย์พีคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ฮักแฮงฮักแฮงฝากกดไลค์กดแชร์เพจจารย์พีด้วยเด้อ จุ๊บจุ๊บ